จุดสำคัญของ ดงละครเนี่ยในทางภูมิศาสตร์ มันมีน้ำใต้ดิน เพราะฉะนั้นแหล่งไหนที่มีน้ำใต้ดินเนี่ยจึงเป็นแหล่งที่ คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สิ่งเหล่านี้ออก ตามเป็นวันซี่ตรงนั้นอยู่นะ
ถ้าดูแต่ผังเมืองเนี่ยนะในเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีตัวโบราณสถานหรอก เพราะเป็นที่อยู่ที่อาศัยคนสมัยโบราณเนี่ยบางทีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะเขาไม่อยู่ในเมืองแม้กระทั่งอินเดียเหมือนกัน อันนี้เพราะฉะนั้นในเมืองไม่มีอะไรก็อาจจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็มีบ่อน้ำใช่ไหมมีสระน้ำแล้วมีคันดินมีคูน้ำนะฮะแต่ส่วนโบราณสถานนั้นมันอยู่นอกเมือง คือคุณต้องเข้าใจคำว่าเชติยะนะ สถูปก็สถูปเป็นที่ที่บรรจุพระธาตุ และถัดไปมันจะมีวิหารที่ประกอบพิธีกรรมอยู่ในเขตพุทธวาสเดียวกัน ตรงนี้พิธีกรรมอันเนี้ยเขาเรียกเชติยะ เพราะฉะนั้นในวัดโบราณของอินเดียเนี่ยจะประกอบด้วยสถูปและเชติยะ แล้วเนี่ยทั้งพวกนี้อยู่ในเขตปริมณฑลของพุทธวาส แล้วเมืองสำคัญของทั้งในดินแดนประเทศไทยและเขมรนะจะมีพระนารายณ์แบบสวมหมวกแขกนี่ตลอด ใช่ไหมร่วมสมัยกันนะอาจจะห่างกันนิดหน่อย ของเขมรกับเราก็เรามีแต่บ้านเมืองจะต่างกัน นั่นที่นี่เป็นแหล่งหนึ่งที่พบ พระนารายณ์สวมหมวกแขกแต่เรื่องสวมหมวกแขกเนี่ยเป็นยุค เทวรูปสมัยก่อนเมืองพระนครก่อนที่จะเกิดอาณาจักรกัมพูชาขึ้นมา ของเราก็มีที่ปากใต้เยอะ